คุณ หัว
อสมปรบมือรวมกัน
สี่สายจากภาคเหนือได้แก่แม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน ด้วยเหตุนี้จังหวัดนครสวรรค์จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองสี่แคว ตราประจำจังหวัดเป็นรูปวิมาน
จังหวัด นครสวรรค์ ท่านเศวต เพชรนุ้ย ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พี่น้องอสม.ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์ท่านทรงศักดิ์ ส่งเสริมอุดมชัย โครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใย จากกระทรวงสาธารณสุข เกิดขึ้นภายใต้หลักคิดอสม.มั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล NCD เป็นการบูรณาการ งานด้านการแพทย์งานสาธารณสุข และการทำงานร่วมกับเครือข่ายประชาชนอย่างอสม.เข้าด้วยกัน เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างครอบคลุมสอดรับกับความต้องการของประชาชน ด้านการดูแลสุขภาพในทุกมิติ เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพเท่าเทียมทั่วถึงทุกช่วงเวลา ลดระยะเวลารอคอย การรับบริการและลดค่าใช้จ่าย ในการเดินทาง ของประชาชนวันนี้ ผมจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ ยก 11 คลินิก ส่งเสริมคัดกรองป้องกันและรักษา โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD มาให้บริการพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ กว่า 1,500 คนในวันนี้ได้แก่คลินิกโรคอ้วน คลินิก NCD คลินิกโรคไต คลินิกหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ คลินิกต้อกระจก และจอประสาทตา 6 คลินิก คัดกรองมะเร็งปากมดลูก และฉีดวัคซีน HPV คลินิกผ่าตัดวันเดียวกลับบ้าน คลินิกเครื่องช่วยฟัง คลินิกผ่าตัดนิ้วล็อก คลินิกบริการวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 11 คลินิกแพทย์แผนไทย โดยคาดการณ์ว่าโครงการนี้จะมีจำนวนผู้เข้ามารับบริการทางการแพทย์ กว่า 38 ล้านราย ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาลในอนาคตได้ถึง 4,000 ล้านบาท นี่คือความพยายามอย่างต่อเนื่องของกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งเน้นจัดการปัญหาโรค NCD ต่อจากการส่งเสริมความรู้เรื่องการรับข่าว เพราะ NCD คือความท้าทายทางสาธารณสุข ที่ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องดำเนินการ ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนในจังหวัดนครสวรรค์ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน รวมถึงพี่น้องอสม.ที่ช่วยกันขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และขอให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันยกระดับบริการสาธารณสุขเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ และพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป